หลายชั่วโมงก่อนพระจันทร์เต็มดวงขึ้นในวันนั้น แม่มดร้ายโรซารีบหยิบสร้อยคอปรารถนามาถือไว้ในมือ นางยืนอยู่ข้างหน้าต่างและมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เพราะในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า นางก็จะสามารถขอพรได้แล้ว พอพระจันทร์เต็มดวงปรากฏขึ้นคืนนี้ข้านี่แหละจะได้เป็นแม่มดที่ทรงพลังที่สุดในประเทศ ในขณะนั้นเจ้าหญิงสุดที่รักโฉมงามและเจ้าชายริชาร์ดก็ออกเดินทางแสนอันตรายบนหลังม้าเพื่อกลับไปเอาสร้อยคอวิเศษคืนมา
เราต้องรีบหน่อยแล้วเจ้าหญิง เราต้องไปให้ถึงปราสาทก่อนพระจันทร์เต็มดวง
ขณะที่โฉมงามและเจ้าชายริชาร์ดเดินทางผ่านป่ามืดมิดหมอกสีขาวเข้าปกคลุมทั่วป่า พอหมอกปกคลุมเช่นนี้ทั้งเจ้าหญิงและเจ้าชายก็มองอะไรรอบตัวไม่เห็นเลย ม้าที่พวกเขาขี่อยู่เลี้ยวเข้าผิดถนนและวิ่งลึกเข้าไปในป่าอย่างรวดเร็ว เจ้าชายเรากำลังจะไปไหนกันแน่ มองไม่เห็นอะไรเลย มีงูเลื้อยออกมาจากต้นไม้เมื่องูเข้าไปพันเท้าของม้า ม้าก็ยกขาขึ้นด้วยความหวาดกลัวจนเกือบกระแทกให้เจ้าชายและเจ้าหญิงตกลงไป
ใจเย็นๆ นี่ หยุดก่อน หยุดนะ
แต่คำพูดของเจ้าชายไม่ได้ทำให้ม้าใจเย็นลงเลยท้ายที่สุดเขาก็เหวี่ยงเจ้าชายและเจ้าหญิงหล่นจากหลังไป ในกระบวนท่าเดียวเจ้าหมากระทืบเท้าและหายตัวไปท่ามกลางสายหมอกเจ้าชายริชาร์ดกับโฉมงามได้แต่มองคล้อยตามหลังเจ้าม้าไปพวกเขาไม่สามารถเดินทางต่อได้ในป่ามืดที่มีแต่หมอกปกคลุมอย่างนี้
ถ้าเป็นอย่างนี้เราคงไม่มีทางหาปราสาทของโรซ่าเจอแน่เลย เราจะทำยังไงกันดีล่ะ
เวลาไม่คอยท่าใคร พระจันทร์เกือบเต็มดวงสมบูรณ์ผ่านหมอกแล้ว ไม่นานพุ่มไม้ข้างพวกเขาก็เริ่มสั่นไหว
นี่ ใครอยู่ตรงนั้น
เราไม่กลัวหรอกนะ
โฉมงามสังเกตเห็นหางฟูๆสีดำอยู่ใกล้ๆขณะที่เธอกำลังจะยื่นมือไปจับสกังตัวหนึ่งก็กระโจนออกมา
เฮ้ย อย่ามาจับหางข้านะ บอกมาสิ พวกท่านมองหาอะไรอยู่ในป่ามืดมิดแห่งนี้
สกังเหรอ ไม่นะ รีบอุดจมูกเร็วเข้า
จะไปอุดทำไมเล่า ข้าปล่อยกลิ่นเหม็นใส่คนไม่ดีเท่านั้นแหละ ฮึ
เจ้าชายริชาร์ดกับโฉมงามถอนหายใจอย่างโล่งอก
โอ้ยคุณสกัง เราต้องไปยังวังที่แม่มดโรซ่าอาศัยอยู่ แต่เราหลงทางเพราะหมอกนะสิ เจ้าช่วยเราหน่อยได้ไหม
เจ้าสกังตัวสั่นเทาด้วยความกลัวเมื่อได้ยินชื่อแม่มดโรซาเขาเข้าไปซ่อนตัวในพุ่มไม้และยื่นหัวออกมาด้วยความสงสัย
ฮะแม่มดโรซ่าเหรอ แต่นางอันตรายมากนะ
โฉมงามกับเจ้าชายริชาร์ดเล่าเรื่องทั้งหมดให้สกังฟังรวมถึงสร้อยคอวิเศษด้วย
เพราะฉะนั้นถ้าเราไปไม่ถึงก่อนพระจันทร์เต็มดวง โรซ่าก็จะทรงพลังและน่ากลัวกว่าเดิมอีก
สกังตัวน้อยจึงตกลงช่วยพวกเขา เจ้าสกังหาทางไปยังปราสาทอย่างชำนาญ โฉมงามกับเจ้าชายจึงเดินตามเขาไป รู้สึกทึ่งกับความสามารถของเขา
เอาล่ะ เรามาถึงปราสาทของแม่มดโรซ่าแล้ว แต่ข้าไม่เข้าไปหรอกนะ แต่เดี๋ยวจะรออยู่ตรงนี้
โฉมงามกับเจ้าชายริชาร์ดกำลังจะก้าวเท้าเข้าปราสาทไปแต่มีแสงสีขาวสาดใส่พวกเขาก่อน นี่ก็คือแสงของพระจันทร์เต็มดวงโดยสมบูรณ์
ไม่นะ
พระจันทร์เต็มดวง
พระจันทร์เต็มดวง
ณตอนนั้นเองแม่มดโรซาจอมอัปลักษณ์ปรากฏตัวขึ้นใกล้หน้าต่างนางยกสร้อยคอขึ้นหาพระจันทร์เต็มดวงให้สร้อยคอได้ดูดแสงดวงจันทร์อย่างเต็มที่ ดวงดาวค่อยๆดับแสงไปทีละดวงและดวงจันทร์ก็ดูมีสภาพเหมือนก้อนหิน โอ้สร้อยคอปรารถนาแสงจันทร์เต็มดวงโปรดประทานพรให้ข้าข้าปรารถนาจะเป็นแม่มดที่ทรงพลังและร้ายกาจที่สุดในประเทศ ทันทีที่แม่มดโรซาขอพรเสร็จแสงที่กักอยู่ในสร้อยคอเปล่งล้อมรอบตัวเธอโฉมงามและเจ้าชายมองดูเหตุการณ์อย่างตกตะลึงและซ่อนตัวด้วยความกลัว โรซาเปลี่ยนร่างกลายเป็นแม่มดเลอโฉมและทรงพลังกว่าเดิมเสียอีก ตอนนี้ดวงตาของนางมองเห็นได้เฉียบคมขึ้นและจมูกของนางก็ไวขึ้นด้วยข้ารู้นะว่าเจ้าอยู่ที่นี่แต่สายไปแล้วล่ะ <laughs> แม่มดโรซาไม่รีรอรีบขอให้โฉมงามกับเจ้าชายถูกจับขังไว้ในคุกใต้ดินทันที ทั้งคู่หายตัวไปพร้อมกับเสียงดังปังจากที่ที่ซ่อนตัวอยู่สกังประหลาดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก
โอ้โอข้าควรไปช่วยพวกเขานะ
เขารีบขุดหลุมบริเวณปลายขอบของปราสาท จากนั้นเขาค่อยๆพบว่าตัวเองเข้ามาถึงโถงทางเดินของแม่มดโรซาแล้ว
เอ๊ะกลิ่นในนี้เหม็นกว่าข้าอีกนะเนี่ย
สกังตัวน้อยเห็นสร้อยคอที่พวกเขาพูดถึงอยู่บนโต๊ะ เขากำลังจะไปคว้าสร้อยคอเส้นนั้นมา แต่แม่มดโรซาก็สังเกตเห็นเขาเสียก่อน
เจ้ามาทำอะไรในปราสาทข้า เจ้าตัวสกปรก ออกไปให้พ้นเดี๋ยวนี้นะ ไป ไป
ณ ตอนนั้นเอง เจ้าสกังรีบกระทืบเท้า ปล่อยกลิ่นเหม็นอันโด่งดังคลุ้งไปทั่ว
อ้อกลิ่นนี่มันเหม็นอะไรอย่างงี้
ตอนที่โรซากำลังจะจับเขาได้ นางก็เป็นลมล้มพับ เพราะได้สูดดมกลิ่นเหม็นเข้าไป เมื่อสบโอกาสเจ้าสกังคว้าสร้อยคอมา และลงไปยังห้องใต้ดินของปราสาท
สกัง
ด้วยขนาดตัวอันเล็กจิ๋วของเขา สกังลอดผ่านลูกกรงเข้าไป และส่งสร้อยคอให้โฉมงาม โฉมงามกับเจ้าชายประทับใจกับการกระทำอันหาญกล้าของสกังตัวน้อยมาก โฉมงามรีบสวมสร้อยคอและกล่าวคำอธิษฐานทันที
ข้าปรารถนาให้พวกเราทั้งสามออกไปจากที่นี่ ส่วนแม่มดโรซ่า ให้นางเปลี่ยนร่างเป็นหนู สร้อยคอที่รัก
ทันทีที่เธออธิษฐานเสร็จ พวกเขาก็พบว่าตัวเองกลับมาอยู่ในวังอย่างปลอดภัย
สกังที่รัก พวกเราคงไม่รอดแน่ถ้าไม่มีเจ้า เจ้าอยากอยู่กับพวกเราในวังนี้ อยากเป็นเพื่อนสนิทของเราตั้งแต่นี้ไปหรือไม่
สกังรีบตอบรับข้อเสนอของโฉมงามทันที เพราะนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขารู้สึกว่าการช่วยเหลือผู้อื่นและการมีบ้านที่อบอุ่นช่างเป็นความรู้สึกที่ดีเหลือเกิน ส่วนอีกด้านหนึ่ง แม่มดโรซาถูกเปลี่ยนร่างเป็นหนู นางคลุ้มคลั่งเมื่อได้เห็นตัวเองในกระจก
อะไรกัน ช่วยด้วย
แมวจอมขี้เกียจของนางเมอเมอไม่รู้อะไรเลย และเอาแต่วิ่งไล่ตามหนูทั้งคืน
ข้าเป็นนายเจ้านะข้าหมายถึงข้าเป็นเพื่อนสนิทเจ้า ปล่อยข้าไปเถอะนะเมอเมอ ได้โปรด
Addis Ababa.